นี่คือพระเอกท็อปธนาชัย พร้อมด้วยงานเพลง ลำนำอีสานกู
ได้ยิน เสียง ฟ้าฮ้อง
อยู่ให้เขาว่าดี หนีให้เขาเสียดาย ตายให้เขาคิดฮอด ปรัชญาของบ้านหลังนี้ที่เตือนใจเสมอ สวัสดีครับ ในวาระนี้ ผมท็อป ธนาชัย ขอกราบขอบพระคุณบ้านระเบียบวาทศิลป์ บ้านหลังนี้ที่ให้ทุกอย่างกับชีวิตผม พ่อทั้งสองคือผู้มีพระคุณสำหรับลูก พ่อครูแม่ครูทุกท่านคือผู้มีพระคุณสำหรับผม ตลอดระยะเวลา ห้า ปีเต็ม ที่ผมเป็นลูกเป็นเต้าอยู่ที่นี่ มีทุกอย่างเพราะบ้านหลังนี้ ถึงเวลาแล้ว ผมเลยขออนุญาต ถือโอกาสลาพ่อทั้งสอง เพื่อไปเดินตามฝันอีกขั้นหนึ่งของผม จะไปในทิศทางไหน ยังไง จะทำอะไรอยู่ไหน ผมก็คือลูกระเบียบวาทศิลป์เหมือนเดิม ขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาทุกๆคน หวังว่ามีโอกาสเราคงได้เจอกันใหม่ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ แฟนเพลงผู้มีพระคุณที่น่ารักทุกท่าน ต่อจากนี้ท็อปจะไปทำอะไร อยู่ที่ไหนเดินยังไง ก็ขอกำลังใจจากทุกคน ให้ฮักแพงและติดตามผมเหมือนเดิมนะครับ รักผูกพันและเคารพเสมอ ระเบียบวาทศิลป์ จากใจ ท็อป ธนาชัย
คณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์มาแรง เปิดวงคืนแรก แฟนคลับทุ่มมาลัยน้ำใจถึงหกหลัก เผยเส้นทางชีวิต จากค่าตัวหลักร้อยสู่ตัวร้ายประจำวงหมอลำชั้นนำ พระเอกหมอลำตัวร้ายคนใหม่ ท็อป ธนาชัย หมอลำหนุ่มวัย สามสิบ ปี จากจังหวัดอำนาจเจริญ ที่เข้ามาเป็นสมาชิกของวงระเบียบวาทศิลป์ พร้อมความสามารถรอบด้าน ทั้งร้อง ทั้งลำ และแต่งกลอน ท็อป ธนาชัย กว่าจะมาสู่ตัวร้ายประจำวง ระเบียบวาทศิลป์ คณะหมอลำชื่อดัง เจ้าตัวเคยเป็นหมอลำที่มีค่าตัวเพียงคืนละหนึ่งร้อยบาทมาก่อน ท็อป ชื่นชอบหมอลำมาตั้งแต่เด็กๆ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็เคยเป็นหมอลำ เรียกว่าโตมากับเสียงหมอลำ ด้วยความชอบจึงหัดเรียนรู้หมอลำ โดยเริ่มต้นเข้าวงหมอลำมาตั้งแต่ป สี่ จากค่าตัวหนึ่งร้อยบาท และเริ่มจริงจังมากขึ้น ช่วงมัธยม สนใจเรื่องลำต่อกลอน พ่อกับแม่เลยพาไปฝากเข้าวงที่พ่อแม่เคยอยู่ ซึ่งเสน่ห์ของหมอลำในความคิดของท็อป คือ วาทศิลป์ของหมอลำ เช่น หมอลำเรื่องต่อกลอน การแสดงเป็นเรื่องหลายทำนอง ผมมีไอดอลในดวงใจหลายคน ถ้ายุคก่อนๆก็สมจิต บ่อทอง ลูกแพร อุไรพร พ่อเอ๊ะ ระเบียบวาทศิลป์ ถ้ารุ่นใหม่รุ่นใหม่ ก็มีพี่แมนจักรพันธ์ และพี่นก พงศกร
เราเราอยากเอ็น หลับตานึกครั้งใดให้ลำเก่งกิน
คณะหมอลำเสียงอีสาน ปัจจุบันมี นายธนกฤษ โรจนตรีภูมิ หรืออาจารย์เอ จักรพัฒน์กับแม่นกน้อย อุไรพร โดยเป็นความร่วมมือในการทำงานและจัดตั้งบริษัทเสียงอีสาน บ้านตองห้าจำกัดบอสเอ เผยว่าตนเองเข้ามาในฐานะหุ้นส่วนบริหาร โดยจะบริหารให้บ้านนี้เติบโตพัฒนา มีระบบบริหารจัดการที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับบริษัทเสียงอีสาน บ้านตองห้าจำกัด ตั้งอยู่บ้านเลขที่ ห้าห้าห้า หมู่ที่ สิบเจ็ด บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หก สี่ ห้า แปด เก้า
การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของหมอลำคณะเสียงอีสาน และนี่คือโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ หมอลำคณะเสียงอีสานเปิดออดิชั่นศิลปินใหม่ เพื่อร่วมสืบสานตำนานแห่งความภาคภูมิใจของคนอีสาน รางวัลเงินสดรวม สอง ล้านบาท นำทัพโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพร คุณฝนธนสุนทร คุณปอยฝ้ายมาลัยพร คุณอามวุฒิพัฒน์ และคุณแป้งเสียงอีสาน หากคุณเป็นคนที่มีความฝันมาร่วมสร้างตำนานบทใหม่ไปด้วยกัน ฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่นหนึ่ง เปิดรับสมัครออดิชั่นแล้ววันนี้ พบกันครับ